มาแล้วครับน้องป๊อกครับเหยื่อของวีเบสครับผม มาแล้วครับ ขอพี่นู่น
โอ้
โอ้โห
เอาเดินนี่มาเข้า มาไปมาไปมานี่ ไปเก็บอะไรนี่ ได้ปะ
โอ้ฟังเสียงรอบ สายสวยซะด้วย
เปิดยังไงวะ ใจแบบกูเรา ฮะ เหรอ
ผมบอกแล้วลูกปลา
สามเก็บพันมันตี ไม่ต้องเรียกว่าเอาโม น้องๆแต่เรา
ปิดเล็กด้วยนะ
ด้วยนะเต็มด้วย
หน้าเต็มจริงเหรอวะ
ไม่ได้ปลาในรอบ
มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว สาบมาไงวะเนี่ย อุ้ยไซส์สวยจัด นี่มาเนี่ยอย่าจับสายเกี่ยวเลยเกี่ยวท้องนี่ สวย เฮ้ย
มาเขาเราหล่อว่ะเขา เป็นว่าโอ้ยมันเกือบแม่งนิดเดียวดูดิ
ด้วยนี่ครับเอี่ยววีเบสครับผมนี่
โอ้ใช่จริงครับ
มีสองครับตัวนี้
เหยื่อไม่เหยื่อ